อะไรของอาม่าเนี่ย
มึงทำอะไรของมึงอ่ะ
ฮะ โอ้มันจะแต่งงานแล้วมันจะลดพุงหน่อย
อ๋อ
จะได้หล่อๆ
รู้ละคนอย่างมึงอ่ะผมก็ไม่หล่อมันก็ต้องอ้วน
อ้วนหล่อไหม
หล่อ
จริงเหรอ
จริง
ไม่ต้องลดแม่งแล้วงั้นอ่ะ
แต่ว่าผอมนะสุขภาพมันก็ดีอะนะ อ้วนกับสุขภาพไม่ดี
อ้าวแล้วจะให้ทำไงอ่ะ
มึงไปสมัครกิจกรรมของเถ้าแก่น้อยสิ
เถ้าแก่น้อยมีกิจกรรมเหรอ
เออ เขามีโครงการลดน้ำหนักกระชับสัดส่วนมีรางวัลสำหรับหนุ่มๆสาวๆนะเว้ย ไปลงทะเบียนที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท ไอ บีลีฟ ไอ แคน สลิม ดอท คอม ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้
ไหนไม่เห็นมีเลย
ไอ้ควายมึงก็ไปใส่เอาสิวะ
ใส่ได้เหรอ
ได้
แล้วทำไมม่าไม่ไปบ้างอ่ะ
พ่อมึงสิกูไปยังไม่ไหวเลย แล้วจะให้กูไป